สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มสตริงคอมโบค่ะ
ค่ะ พวกเราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับวงสตริงคอมโบนะคะ
เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
วงสตริงคอมโบ วงสตริงคอมโบเป็นวงดนตรีเครื่องสายอย่างตะวันตกขนาดเล็ก เกิดใหม่จากการดัดแปลงและรวมวง วงคอมโบกับวงชาโดว์ บทเพลงที่บรรเลงส่วนใหญ่คงเป็นเพลงในแนวดนตรีร็อกเหมือนเดิม เครื่องดนตรีที่นำมาใช้ในการผสมวง
ประกอบด้วยกีตาร์ไฟฟ้าสองเครื่อง กีตาร์เบสหนึ่งเครื่อง คีย์บอร์ด เปียโน เปียโนไฟฟ้า ซินธิไซเซอร์หนึ่งเครื่อง กลองชุดหนึ่งชุด กีตาร์เป็นเครื่องดนตรีที่มีบทบาทในการบรรเลงมาก ทำหน้าที่บรรเลงทำนองสอดแทรกต่างๆ ทำนองในตอนขึ้นต้นบทเพลง ทำนองล้อรับเสียงขับร้อง โซโล่ และทำนองท่อนลงจบ
ประวัติวงสตริงฝั่งตะวันตก วงสตริงฝั่งตะวันตกแบ่งวิวัฒนาการออกได้เป็นสองสมัย สมัยแรกคือดนตรีต้นตำรับตั้งแต่ร็อกยังไม่เกิด ได้แก่ บลูส์ คันทรี และโฟล์ก สมัยที่สองเป็นร็อกยุคแรกอันเป็นต้นฉบับให้กับร็อกรุ่นหลังถึงปัจจุบัน บรรพบุรุษร็อกนี้เรียกว่าคลาสสิก ร็อก ป๊อป อาร์แอนด์บี
ประวัติวงสตริงของไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง ได้จัดการประกวดวงสตริงคอมโบแห่งประเทศไทยขึ้น โดยมีกติกาการแข่งขันว่า เล่นเพลงสากลหนึ่งเพลง เพลงไทยสากลหนึ่งเพลง เพลงพระราชนิพนธ์หนึ่งเพลง วงที่ชนะเลิศคือวงดิอิมพอสซิเบิล ซึ่งเดิมเป็นวงอาชีพเล่นอยู่แถบถนนเพชรบุรี จัดใหม่ในนามวงจอยลี่แอคชั่น หรือ เจ ที ชื่อดิอิมพอสซิเบิลซึ่งเปลี่ยนก่อนแข่งได้มาจากการ์ตูนในโทรทัศน์ยุคนั้น ดิอิมพอสซิเบิล โด่งดังเหลือหลาย
นักดนตรีประกอบด้วย หนึ่ง เศรษฐศาสตร์ ศิริฉาย สอง วินัย พันธุรักษ์ สาม อนุสรณ์ พันธนกูล สี่ ศิริพร อมรพันธ์ ห้า พิชัย คงเนียม ครองรางวัลชนะเลิศสามปีซ้อน ประวัติศาสตร์วงการดนตรีไทยต้องบันทึกไว้ในฐานะวงดนตรีประเภทสตริงคอมโบ วงแรกที่สร้างความรู้สึกเป็นสากลและเป็นวงแรกอีกเช่นกัน เปิดทางให้วัยรุ่นฟังเพลงไทยแนวใหม่ ความสำเร็จขั้นสูงสุดทำให้ผู้สร้างภาพยนตร์ ตลอดจนผู้ประพันธ์เพลงให้ความสนใจกับวงดนตรีประเภทนี้มากขึ้น เวลาเดียวกัน วงดนตรีวงอื่น ๆ ได้รับความนิยมตามมา เช่น พี เอ็ม ไฟว์ แฟนตาซี แกนเอ็กซ์ ชาตรี อินโนเซนต์ จากนั้นเข้าสู่ยุคแฟชั่นชาตรี ทำให้สตริงคอมโบโด่งดังเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
ตัวอย่างเพลงสตริงคอมโบ หนึ่ง เพลงสาวสาวสาว สอง รบกวนมารักกัน สาม สบายดีหรือป่าว
รักมิใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักมิใช่ภูผา หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกัน ถูกใจเธอมาตั้งนานรู้ไหม หากเต็มใจจะโดนรบกวนก็จะชวนมารวมหัวใจ ก็คิดว่าช่วยหน่อยกันละกัน
สบายดีหรือเปล่า เพื่อนเราไปถึงไหน อาจเจอพบเพื่อนใหม่ ถูกใจเหมือนในฝัน เพราะเวลา ที่พาเราพบกัน แล้วเวลา ก็พาเราจากกัน จะโทร
ต้นข้าวมีผู้มาสังเกตการณ์ลำโพงก็คือต้นตาลลำโพงก็คือต้นตาลเสียงหวาน
วงสตริงคอมโบขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ